อ่ะ
ครับผม
พี่ซีอัปเดตเรื่องคิ้วหน่อย
น่ารักเหมือนเดิมครับคิวเอาไม่ใช่ <laughs> ก็ดีขึ้นครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวไปถอดไหมแล้วครับผม
ตอนนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นหลายคนก็เป็นห่วงเพราะได้ข่าวว่าเย็บไปหลายเข็มเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ ตอนนั้นเป็นอุบัติเหตุครับผมเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูด้วยเราลืมว่ากล้องอยู่ข้างหลังด้วยครับผมแล้วเป็นซีนอารมณ์อย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็เดินไปชนกล้อง ใช่พี่ตากล้องก็ไม่ทันเห็นก็หลบไม่ทันเหมือนกัน
ก็ฟาดเข้าเลย
ก็เป็น ก็ฟาดเขาเลยก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปปีนี้
อ่าอันนี้โดนไปกี่เข็มมาทั้งหมดเย็บ
โดนไป8 เข็มครับผม
วินาทีนั้นรู้สึกไหมว่ามันโดนที่คิ้วหรือมันโดนที่ครึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โดนตรงคิ้วเลยครับผมมันเป็นเหลี่ยมของเลนส์กล้องอะฮะที่กองกล้อง
อืม
ใช่เพราะว่าเดินไปหันหลังปักสองก้าวโดนเลยฮะ
อืมวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ใจหล่นใจหล่นเออ
ชาฮะไม่รู้สึกอะไรฮะตอนแรกจับดูแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ แล้วแป๊บก็ เรารู้สึกมีน้ำระหยดมา
น้ำตาเป็นสายเลือดเป็นสายเลือด
แล้วเราก็หยดมา แล้วทุกคนก็มาช่วยห้ามเลือดฮะใช่แต่เป็นอุบัติเหตุครับ
อ่าตอนนั้นแอบใจเสียว่าเอ้ยมันจะเสียโฉมไหมอะไรอย่างงี้
ตก ตกใจนิดนิดหน่อยครับผมแต่คิดในใจก็ไม่ได้กลัวเจ็บแต่กลัวเป็นแผลเป็นมากกว่าแต่ก็ต้องดูแลให้ถึงที่สุด
แล้วตอนเย็บเจ็บไหม
เจ็บ <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นคนกลัวเข็มด้วยแล้วก็ไม่เคยแบบเย็บมาก่อนครับผมแล้วหมอบอกว่ามันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแต่หมอจะลองเข็มแรกอะเพิ่งรู้ประสบการณ์ใหม่หมอขอลองจิ้มหน่อยนะ จิ้มอ่ะเจ็บไหมอ๋อเจ็บอยู่ครับอ๋อยาชายังไม่ออกฤทธิ์รอแป๊บนึงแล้วหมอก็จิ้มไป
ได้ถามคุณหมอไหมคะว่ามันจะเป็นแผลเป็นไหมหรืออะไรตามที่เรากลัว
คุณหมอบอกว่าการที่แผลเปิดคือการเย็บใช้ด้ายเส้นเล็กคือการทำให้เป็นแผลเป็นน้อยที่สุดครับผม ใช่เราก็เลยต้องเย็บถ้าไม่เย็บมันก็จะเวอะมากขึ้นแล้วก็จะเป็นแผลเป็นที่ชัดขึ้น
แต่ว่ามันไม่ได้โดนไปกระทบถึงตรงเบ้าตาอะไรขนาดนั้น
ไม่ครับรู้สึกว่าโชคดีมากถ้าเราโดนแบบเบ้าตาหรือว่าแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่เด่นชัดมากกว่า
ทำไมพี่ซีคิดถึงคิดว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์ เวลารู้สึกว่าเจออะไรที่แบบแปลกๆหรือว่าอะไรที่แบบหนักๆอะไรเงี้ยมันคือการฟาดเคราะห์ไป เพราะว่ามันก็เกิดมาแล้วเราก็ต้องรักษาให้ดีที่สุดครับผมไม่ได้มีใครผิดครับผม
อืมคือวันนี้จะไปตัดไหม
ใช่วันนี้ไปตัดไหมครบ7 วันตัดไหม
แหวนอ่ะ อ่ะถามถึงเรื่องแหวนให้น้อง
ครับผม
นิวมัน
แหวน
อ่ายังไงคะ
สวยไหมฮะ
เอ้ยอยากได้
สวยสิคะเพราะว่าคนได้เพราะว่าหมุนมือตลอดเวลา
อยากได้บ้าง
<laughs> ผมก็ไม่คิดว่าหนูจะหมุนมือตลอดเวลากระดิกนิ้วตลอดเวลาทุกวันทุกอีเวนต์ขนาดนั้น
เหมือนอยากอวด
เอะอะอุ้ยเมื่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เออ จริง
เออ
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะแบบเออไม่แบบว่าเล่นแบบทุกงานทุกอีเวนต์ขนาดนี้
นึกคิดว่านิดหน่อยแต่อันนี้ก็คือเอะอะยกมือ
เออยกมือเดี๋ยวซื้อให้10
อะไร
วงไปเลย
เอออะไร
ยกประมาณ10 มือเลย
ทำไมถึงอยากให้แหวนน้อง
ให้แหวนจริงๆเอาจริงยากมากเลยที่จะเลือกของขวัญให้หนูครับผมเรารู้สึกว่าหนูก็ได้จากแฟนคลับหรือว่าหนูก็มีกำลังซื้อทุกอย่างแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่
อ่า
ตัดสินใจเองเลยเราชอบมากๆเราชอบมากเรารู้สึกว่าแหวนวงเนี้ยมันเป็นแหวนที่ตอนแรกเอะใจแล้วเราเป็นคนที่แบบซีเรียสกับความสวยความงามมาก
อ่า
เรารู้สึกว่าเอ๊ะเพชรแค่หัวมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบซื้อ ทั้งแบบว่าทั้งวงเลยครับผมแต่มัน ก็มีแบบหลายขนาดก็ตามกำลังถามว่าแหวนแพงไหมก็แพงอยู่ฮะแต่เรารู้สึกว่าอย่างที่เคยบอกว่าเป็นคุณค่าทางใจอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบ เป็นรางวัลหรือวันเกิดแบบขอบคุณอะไรเงี้ยครับผม
ตอนที่ให้เขา เห็นอาการท่าทีว่าเขาแบบชัดเจนเลยไหมว่ายังไง
ก็บางคนก็เริ่มดี
ตอนที่ให้เขาเห็นการท่าทีชัดเจนว่ายังไงใช่ไหมฮะ
เขาแบบว่าตื่นเต้นว้าวเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเลย
ตอนแรกตอนแรกหนูไม่ได้คิดว่ามีของขวัญครับผมเพราะว่าผมบอกไปแล้วไม่มีแล้วไปแอบเอาไปให้ที่ร้านอาหารแต่จริงๆก็ไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรมากมายก็แค่ยื่นให้เป็นปกตินะครับผมแล้วก็หนูก็เปิดดู
อ่า อ่า
แล้วก็ ดู ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าต้องชอบเพราะว่าเราชอบ
อ๋อก็คือเอาความชอบเราเป็นหลักเอาความชอบเราเป็นหลัก
ถ้าไม่ชอบก็จะบังคับให้ชอบ ถ้าหนูไม่ชอบตอนนี้เอามาคืนได้
เออ
อยากใส่เหมือนกัน
ชอบสิถ้าไม่ชอบจะยกตลอดเหรอมึงอ่ะจริงๆเรารู้ไซส์
ตอนนี้คิดในใจว่าเดี๋ยวสักวันจะยืมหนูออกงานหน่อยยืมแหวนหนู
เออ จริงๆเรารู้ได้ไงรู้ไซส์นิ้วเขาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยจริงๆจริงๆไม่ได้รู้ไซส์ครับผมแต่เรารู้สึกว่าเราก็ลองเทียบกับนิ้วก้อยของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเอาจริงเวลารู้สึกร้องเพลงอ่ะ นิ้วก้อยมันเห็นชัดที่สุด
อ่า
เวลาจับไมค์หรืออะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่ะแล้วทำไมพี่ซีกะจะกะมันใส่ได้พอดีเลยใช่ไหม
ใส่ได้พอดีเลยครับผมจริงๆกลัวเหมือนกันว่าจะไม่พอดีก็เลยคิดในใจว่าก็ถ้าไม่พอดีก็แค่เปลี่ยนไซส์แค่นั้นเอง
แค่มองด้วยสายตาที่ก็
หรือว่าหนูอยาก ใส่ นิ้วอื่นก็ไปเปลี่ยนไซส์ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามให้เฮียอยากใส่ก็นิ้วก้อย
เออแล้วเป็นไงบ้างพอคนรับเขาแบบว่าภูมิใจมากเขาประกาศออกไลฟ์เลยว่า
เขาภูมิใจใช่ไหมฮะ
ใช่เขาประกาศออกไลฟ์เลยว่ามีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว
เขาบอกว่านิ้วมีเจ้าของ
ใช่ครับแหวนวงนั้นมีเจ้าของคือหนูครับผม
แสดงว่าถ้าวันเกิดเราอย่างถ้าวันเกิดเราน้องก็จะคิดหนักกว่าเดิมไหมเพราะว่าเราก็เล่นแบบว่า
ก็ใกล้แล้วนะ
เล่นใหญ่ไปแล้วเล่นใหญ่ไปแล้ว
ตีเล่นใหญ่กว่าเลยนะ
หนูจะคิดหนักไหมคิดว่าถ้าเป็นพื้นฐานนิสัยหนูน่าจะคิดหนักแต่ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะเป็นอะไรก็ได้เราไม่ซีเรียสที่จริงไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นหนูเป็นเราอย่างที่เป็นทุกวันนี้เราก็รู้สึก happy แล้ว
เออเพราะหลายคนมองว่าน้องชอบซื้อของที่ให้ใช้ได้
ใช่ก็ถ้าอยากได้จริงๆก็รถกลับบ้านถ้าหนูมีกำลังก็ได้
อะไรนะ
อะไร
รถกลับบ้านรถกลับบ้าน
ตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่ครับผมเพราะว่าเรารถเราซื้อแล้ว
จะให้น้องมาช่วยซื้อให้อย่างนี้เหรอ
ให้น้องซื้อรถกลับบ้านให้
พูดเล่นครับพูดเล่นถ้าซื้อให้ก็ไม่กล้าอยู่อะจริงๆ
โอ้โห มีอะไรอีกไหม
ซิงเกิลซิงเกิล
อ่ะซิงเกิลซิงเกิลยังไงจะออก
กัน
ซิงเกิลหมอนอิงครับผมปล่อยไปแล้วครับ
ยังไงเมื่อไหร่ ใกล้ยังอ่ะ แล้วของคุณล่ะคะของคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นของน้อง
อ๋อซิงเกิลผม
อ่ะของคุณเมื่อไหร่
ซิงเกิลผมน่าจะ
เราเป็นเบอร์สองของค่ายนะพี่สี่เบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สามเขามีเบอร์สอง
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
เขาเป็นเฮียเจ้าของค่าย
น่าจะอีกสักพักใหญ่ครับผมเผลอๆอาจจะ
ปีหน้าเลยเหรอ
ต้นปีหน้าหรือเปล่า ต้นปีหน้าหรือเปล่าหรือว่าปลายปีนี้อาจจะมีอะไรปล่อยก็อยู่ในขั้นตอนคุยกันอยู่
แต่ตอนนี้คือเริ่มไปบ้างแล้วคิดไปบ้างแล้วว่าอยากได้แนวไหนอะไรยังไง
คิดมาบ้างแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะการที่แบบว่า จะได้เพลงหนึ่งที่เราแบบ happy อ่ะเผลอๆเผลอๆถ้าออกมาแล้วเรารู้สึกอะเกลียดมันก็ ต้องเปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่าอยากเป็นเพลงแรกที่เรารู้สึกว่า happy กับ mood and tone
มันแอบกดดันไหมว่าโอ้ยอย่างคุณหมอนอิงเขาเปิดมาก็คือทำให้ค่ายแบบเปรี้ยงป้างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเบอร์สองมาตามนี้เราเบอร์สาม
สิ่งที่กดดันหรือเปล่า รู้สึกว่าผมจะร้องเพราะหรือเปล่าแค่นั้นแต่อย่างอื่นก็รู้สึกว่า
เอ้า
เราทำเป็นสไตล์ของตัวเองอะเราไม่ได้แบบ worry ว่าจะแบบกดดันตัวเองไปทำไมเรารู้สึกว่าเราอยาก
เออ
represent ในสิ่งที่เราอยากออกเพลงประมาณนี้แล้วก็เนื้อหาประมาณนี้อะไรเงี้ยถ้ากดดันคือการร้องมากกว่าว่าเราจะร้องเพลงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเวลาออกงานเนี่ยเราจะร้องได้มากน้อยแค่ไหนแฟนคลับจะชอบไหมอะไรเงี้ย
เออก็เลยว่าต้องรอกันอีกหน่อยอาจจะต้นปีเลย
ไม่อีกหน่อยฮะน่าอีกนานประมาณปีหน้าครับผมปีนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะมีถ่าย
อีกนานเลยนะ
Zomvivor ครับจริงๆรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆทุกคนแบบตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆเพราะว่าบทจากเท่าที่คุยมา ตื่นเต้นมากๆแล้วก็เขาเอา ผู้ทางพี่ออฟเอานักวิทยาศาสตร์จริงๆมาวิเคราะห์ด้วยว่าตัวการหรือเรื่องเล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ในใจหัวอย่างเดียวว่าโห จะถ่ายได้เหรอแต่เรารู้สึกว่า ถ้าหนังเรื่องซอมบี้มันต้องทำไม่ถึงถ้าทำไม่ถึงหรือว่าบทติดขัดอะไรเงี้ยมันก็ จะมีอะไรที่แบบไม่สุดอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าเขาก็ทีมงานหรือเบื้องหลังก็ทำเต็มที่ครับ
อันนี้หมายถึงโปรเจกต์ที่เป็นซีรีส์
Zomvivor
เป็นหนัง
อ๋อเป็นหนัง Survivor เป็นซอมบี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมปีนี้ก็จะมีเรื่อง
แล้วพี่ซีเล่นเป็นอะไรเป็นซอมบี้
ยาก แต่อย่าเพิ่งเป็นเลยตอนแรก
เอ้า
ขอเป็นคนดีๆก่อน
อ๋อก็คือเป็นคนก่อนนะ EP ต่อไปก็คือเป็นซอมบี้เลย
ได้นะ เอาจริง
เออ
เออ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ซี
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
อะไรนะเดี๋ยวถ่ายให้
เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวให้ถอยหลัง
พี่ซีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Survivor ปีหน้า
พี่ซีกล้องนี้หน่อย
เวลาข้ามฟ้าปีหน้า ข้ามฟ้าปีหน้ามัน
ครับ
เล่นกับแก๊งทางแก๊งดูมันดี
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ๋า เดี๋ยวให้นิวไอให้
กล้องกลางครับ
ซีถอยหลัง